ไปหามา พี่น้องที่เคารพครับ เห็นไหมล่ะว่าบ้านเมืองนี้มันคืออะไร แล้วสุดท้าย คนที่มาจากทายาทอำนาจนอกระบบ คนที่มาจากทายาทอำนาจที่เขาปล้นเราไปเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายน ก็เป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนอนาธิปไตยกลางท้องถนนอยู่ในขณะนี้ แล้วข้อเรียกร้องของคนกลุ่มนี้ที่ยึดทำเนียบรัฐบาลอยู่พี่น้องครับเลื่อนลอย ไร้จุดหมาย เป็นข้อเรียกร้องที่ผมสงสารชะตากรรมประเทศไทยเป็นที่สุด เพราะมันไปยึดทำเนียบรัฐบาลเหมือนกับจับประเทศไทยเป็นตัวประกันและไปถามว่ามึงจะเอาอะไรมันตอบไม่เหมือนกันสักวัน ผมเคยพูดในรายการความจริงวันนี้ ว่าขณะนี้ชะตากรรมของประเทศไทยเนี่ยเหมือนเด็กนักเรียนที่เดิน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 อยู่ดีๆแล้วคนบ้าเมายาบ้าที่ไหนไม่รู้มาเอามีดจี้คอหอยเอาไว้พี่น้องเดียว เราเดินของเรามาดีๆเราเป็นคนที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยบนเวทีประชาธิปไตยเดินของเรามาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วคนกลุ่มนี้ก็เหมือนคนคลั่งยา ตาขวางกับโดดเอามีดมาจี้คอหอย แล้วก็จับประเทศไทยไว้เป็นตัวประกัน คนเขาก็ไปถามไปเจรจาว่าจะเอาอะไรต้องการอะไรก็ตอบแต่ตอบแต่ละคนแต่ละทีเนี่ยไม่เหมือนกันเช้าสุริยไสยแถลงจำได้ไหมครับ พอนายกสมชายขึ้นดำรงตำแหน่งสุริยไสยบอกว่าจะเจรจากับนายกสมชายต้องทำให้ได้ห้าข้อต่อไปนี้แล้วบอกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าพอสายหน่อยสมศักดิ์โกไสยสุขกับจำลองศรีเมืองมาแถลงผู้สื่อข่าวถามว่าห้าข้อที่คุณสุริยไสยเสนอเนี่ยคุณสมชายต้องทำไม่ได้ใช่ไหมสองคนต้นสายหน้าบอกไม่ใช่นั่นเป็นความเห็นส่วนตัวของสุริยไสย แล้วผมบอกเลยนะ ว่าข้อเรียกร้องของคนกลุ่มนี้เวลานี้เนี่ยถ้ามีแกนนำห้าคนให้ไปออกโทรทัศน์ห้าช่องพร้อมกันจำลองออกช่องสามสนธิออกช่องห้า สมศักดิ์ออกช่องเจ็ด พิภพออกช่องเก้า สมเกียรติออก ที พี บี เอส ส่วน เอ็น บี ที ไม่ต้องไปเพราะพวกนี้ออกอยู่แล้ว ให้ออกทีวีห้าช่อง ถ่ายทอดสดพร้อมกันแล้วท่านลองถามคำถามเดียวกันสิครับว่าคุณต้องการอะไรผมฟันธงว่าไม่มีทางอธิบายเหมือนกัน ตอบไม่เหมือนกันถามว่าทำไมอย่างนั้นเพราะว่าคนกลุ่มนี้เหมือนเมายาบ้าที่ว่าแล้วครับคือจับล็อกคอเอาไว้ก่อน แล้วต้องการอะไรค่อยว่ากันอีกที พี่น้องที่เคารพครับนี่คือชะตากรรมของประเทศไทยวันนี้ แล้วถามว่าเราจะทำยังไงกันดี พี่น้องครับขณะนี้เนี่ย อำนาจสามฐานในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ามันกระทบกระเทือน อำนาจบริหารเดินเก้ๆกังๆครับเพราะขนาดทำเนียบมันยังยึดเอาไว้ อำนาจนิติบัญญัติก็เดินไปไม่ค่อยได้เพราะเอะอะทำอะไรไม่ค่อยได้ครับพี่น้องพรรคประชาธิปัตย์เขามักจะบอยคอต ผมเนี่ยหวังดีกับคุณอภิสิทธิ์อย่างที่สุดนะครับ ผมอยากให้เป็นนายกสักที อยากมากอะ ผมอยากสักทีหนึ่งไม่ได้ พี่น้องจำได้ไหมครับ เช้าของวันที่เขาจะโหวตเลือกคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองจำได้ไหมครับ อันแน่ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมถามพี่ๆน้องๆผมที่เป็นผู้แทนเนี่ยเป็นวิปเนี่ยเขาบอกเขาโทรนัดกันแล้วนะว่าไม่เข้าประชุม หมายความว่าพรรคร่วมก็ไม่เข้าประชาธิปัตย์เขาก็ตกลงกันแล้วนะครับว่าไม่เข้า คือวันนั้นนี่เขาตกลงกันว่าจะไม่มีสสพรรคไหนเข้าร่วมประชุมแล้วก็องค์ประชุมไม่มีก็ถือว่าต้องเลื่อนการประชุมไปคราวหน้าตามคำวินิจฉัยของประธานสภาก็จบใช่ไหมครับ ก็คุยกันแล้ว ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็รับปากครับ แต่วันนั้นเช้าเนี่ยไปด้ำๆมองๆอยู่แถวสภา ผู้สื่อข่าวรายงานสดมาจากรัฐสภาในวันนั้นว่าเจอสมาชิกบางคนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสายตาเนี่ยตาดำจะไม่ตรงนะครับพี่น้องยืนตรงเลยแต่ว่าเลมาทางห้องประชุมตลอด มีบางคนเห็นบอกคุณสุเทพเทือกสุบรรณเดินเงี้ยครับ เลประตูทางเข้าตลอด ปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นสสพรรคพลังประชาชนและพรรคร่วมรัฐบาลบางส่วนเกิดนึกหรือว่ารู้ เรื่องนี้ไม่ทั่วถึงกัน ไปนั่งเตะๆอยู่ในสภา แล้วก็มีการลงชื่อทำท่าว่าจะครบองค์ประชุม พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเดินวนไปวนมารับปากตอนดึกว่าจะไม่เข้าประชุมสภาพอเห็นเขาลงชื่อที่จะครบองค์ประชุมสามารถจะเข้าไปโหวตนายกรัฐมนตรีได้มีใครก็ไม่รู้จริงไม่จริงไม่ทราบครับพี่น้องรายงานสดมาจากรัฐสภาบอกว่าในกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์ได้ยินคนหนึ่งตะโกนว่าเฮ้ยไอ้เสือบุก แล้วก็เข้ากันไปถูลู่ถูกังครับ คุณชวนผมเกือบเสียทรงกับวันนั้นครับรีบมากครับ บุกเข้าไป ไปนั่งยังไม่ทันเรียบร้อยดีครับประธานชัยชิดชอบเนี่ยนั่งหลังยังไม่ทันพิงพนักครับต้องดีดขึ้นมา ดีดขึ้นมาด้วยความตกใจเพราะว่าคุณบัญญัติบรรทัดฐานลุกขึ้นมาท่านประธานที่เคารพครับในประการนี้ผมขอเสนอคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมดูทีวีอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ผมใจหายแวบนะครับพี่น้องครับ ผมนึกตรงกับคำพูดที่คุณวีระพูดในรายการความจริงวันนี้วันนี้ประเทศไทยเวลานั้นกำลังจะเกิดการวิ่งราวทรัพย์เก้าอี้นายกรัฐมนตรีครับ คุณบัญญัติบรรทัดฐานบอกว่าท่านประธานที่เคารพครับ ด้วยประการทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงผมอยากกราบเรียนท่านประธานว่า ผมเสนอคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ยังไม่ทันฟังอีล่าค่าอีลมครับพรรคพลังประชาชนบอกว่าท่านประธานท่านประธานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังจับต้นชนปลายก็ไม่ถูกคุณสุเทพเทือกสุบรรณยกมือท่านประธานครับผมเสนอให้นับองค์ประชุมครับ จะเอานะนะจะเอาแต่ท่านประธานชัยทันเกมครับพี่น้องที่เคารพครับเลยตัดสินใจยกเลิกการประชุมสภาปิดประชุมเสียก่อนคุณอภิสิทธิ์กำลังจะไต่บันไดฝันรูดลงมาพี่น้องครับ แล้วพี่น้องเห็นไหม วันนั้นคุณอภิสิทธิ์ไปนั่งพอคุณบัญญัติเสนอเป็นนายกแล้วไม่พูดอะไรเลยนะ นั่งในท่าเตรียมพร้อมครับ ไม่พูดอะไรเลยนั่งในท่าเตรียมพร้อมผมเห็นผมเห็น ไปนั่งตะแคงอยู่ในสภาแล้วทำ จะเอาครับ วันนั้นจะเอา พี่น้องที่เคารพครับ สุดท้ายคุณอภิสิทธิ์ก็พลาดหวังแต่เอาละไม่เป็นไรถึงพลาดก็อย่าเสียใจเพราะนั่นเป็นโอกาสแรกที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้าใกล้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีมากที่สุดครับ เหมือนกับไปบอกว่าอย่าเสียงดังและกำลังค่อยๆย่องเข้าไป ค่อยๆย่องเข้าไป แล้วค่อยย่องเข้าไป ปรากฏว่ากำลังเหลืออีกสองสามย่องครับจะถึงนะครับสองสามย่องจะถึงลุงชัยแบกเก้าอี้นายกกลับบุรีรัมย์เมืองพี่น้องครับ แล้วแปลกไหม พอคุณอภิสิทธิ์ เกิดความเสียหายพลาดท่าไม่ได้ครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแทนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคจะพยายามปกป้องคุณอภิสิทธิ์คนที่พยายามปกป้องคือใครครับคือคุณบัญญัติกับคุณสุเทพถามว่าทำไมปกป้องเพราะตัวเองหลวมตัวไปแล้วครับ ทำไงได้แต่คุณชวนไม่ค่อยพูดอะไรนะ วันนี้บ้านเมืองเนี่ย มันมีปัญหาแล้วครับพี่น้อง ผมไม่ต้องมายืนพูดแล้วครับพี่น้องดูหนังสือพิมพ์ดูโทรทัศน์ก็รู้ว่าบ้านเมืองมันมีปัญหาแล้วมันเป็นหาเป็นปัญหาลึกมากเป็นปัญหาใหญ่และใหม่ที่สุดของสังคมไทยว่าด้วยความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนพวกนี้ที่มีการสนับสนุนจากพรรคการเมืองทั้งหลากตั้งเลือกตั้งมากมายจากอำนาจพิเศษอำนาจนอกระบบมากมาย ผมกราบเรียนพี่น้องว่า เมื่อมันเป็นเรื่องใหญ่และใหม่การจะแก้ไขและต่อสู้จำเป็นจะต้องใช้ความอดทนและจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลา